สวัสดีครับผมพี่เอกครับลีนวัฒน์โรจนวิภาสครับ Ford Elite ครับสาขารัตนาธิเบศร์ครับผม ก่อนที่เราจะไปดูรีวิว รถใหม่ป้ายแดงวันนี้ของในตัว Ford Everest Titanium Plus 4x4 นะครับพี่เอกรบกวนครับช่วยกด ติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเอกมีโปรเดือนให้พี่เอกนิดนึงนะครับผมแล้วก็ มันจะได้เด้งไงครับแล้วก็ได้ดูว่าพี่เอกมีการอัปเดตรีวิวอะไรขึ้นมานะครับวันนี้พี่เอกครับ มาพามาชมกันเลยครับคือ Ford Everest นะครับตัว Titanium Plus ที่แต่งมาเรียบร้อยแล้วก่อนส่งมอบลูกค้านะฮะอีกหนึ่งคันตัวนี้จะเป็นสีขาวมุกปกติเนี่ยสีขาวมุกเราก็จะเพิ่มมาอีก 12,000 บาทนะครับแต่วันนี้แคมเปญโปรโมชั่นต่างๆลูกค้าท่านแบบชอบชุดแต่งก็เลยจัดชุดแต่งให้นะครับเรามารับดูกันดีกว่าแล้วเรามาดูรีวิวกันดีกว่าว่าพี่เอกแต่งอะไรมั่งเราเริ่มต้นกันเลยดีกว่านะครับด้านหน้าชิ้นแรกเลยปกติเนี่ยกระจังหน้าปกติเราจะเป็นตัวของสีโครเมียมนะครับมีโลโก้ Ford ขนาดใหญ่อยู่ตรงกระจังหน้าก็เปลี่ยนให้ลูกค้าจะเป็นกระจังหน้า FORD Ford เนี่ยจะเป็นตัวสีดำด้านนะครับที่เราเปลี่ยนแปลงให้ลูกค้าแต่ถามว่ากระจังหน้าเดิมล่ะกระจังหน้าเดิมเราเก็บคืนลูกค้านะครับแล้วมาพร้อมด้วยไฟ 3 จุดก็คือไฟ LED 3 จุดอยู่ข้างบนนะฮะในตัวใต้ฝากระโปรงนิดนึงนะครับและยังมาพร้อมคือ ครอบ ไฟหน้านะฮะไฟหน้าก็มาพร้อมอะไรก็มาพร้อมกับครอบไฟท้ายถัดมาด้านล่างนะครับเราใช้ชุดแต่งเป็นของ Victor นะครับที่เป็นสเกิร์ต Victor ที่ทรงนี้ค่อนข้างสวยพอสมควรนะครับแล้วก็ยังมีเซ็นเซอร์ก็จะมีตำแหน่งที่เว้า เซ็นเซอร์ไว้เหมือนเดิมนะฮะเซ็นเซอร์น่าจะมี4จุดนะครับในตำแหน่งอื่นที่เป็นเรื่องของความปลอดภัยยังใส่เหมือนเดิมนะฮะระบบการเตือนอะไรเนี่ยมันจะเป็นตัวจับระยะอยู่บน กระจกด้านหน้าที่มีเรดาร์อยู่นะครับเห็นไหมฮะจะมีชุดแต่ง Victor นะฮะชุดแต่ง Victor เนี่ยนะครับตำแหน่งต่างๆก็อยู่ปกตินะครับตำแหน่งเว้าของเซ็นเซอร์ด้านหน้าก็อยู่ปกติถัดมาด้านข้างของตัวรถนะครับชุดแต่ง Victor มาพร้อมอะไรก็คือตัวของคิ้วล้อขนาด4นิ้วครึ่งนะฮะตัวนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับว่าจะเป็นสีดำเงาหรือสีดำด้านในชุดแต่งของ Victor อันนี้ลูกค้าท่านเลือกเป็นสีดำเงานะครับ ที่โดดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของล้อนะฮะตัวนี้ล้อนะฮะลูกค้าปกติจะเป็นขอบ20 นิ้ว นะครับตัวนี้เป็น20 นิ้วเหมือนกันนะครับเป็นของ เป็นของเวทวิวนะครับขนาด 20 นิ้ว แต่ยางเปลี่ยนขนาดของยางเป็น 275 50 R20 นะครับปกติรถมากับรถนี่จะเป็น 255 นะฮะ255 นะครับแต่ลูกค้าท่านเปลี่ยนเพิ่มขนาดมาเป็น 275 นะฮะแล้วแม็กเป็นเวทวิวนะครับตรงเป็นนี้จะเป็นล้อดำปัดเงานะฮะสวยงามเลยนะฮะ ลายยางเนี่ยนะครับเห็นไหมฮะเป็นแบบออฟโรดเลยเป็นโตโยไทนะครับเป็นซีรีส์ยาง 275 50 R20 นะครับตัวเนี้ยก็คือพูดง่ายลูกค้าชอบลายนี้ก็จัดลายนี้ให้ก็อาจจะมีส่วนต่างเล็กน้อยที่จะเพิ่มเข้ามาสำหรับลูกค้าที่เอา 20 กับ 20 เทอมเป็น 20 นะฮะพูดง่ายเอาล้อเดิม 20 นิ้วที่มาจากโรงงานนะฮะ มา turn เป็นเวทวิวนะฮะยางเป็นโตโยไท275เนี่ยลูกค้าอาจเสียส่วนต่างนิดนึงนะครับอันนี้สามารถพูดคุยกันได้หลังกล้องแล้วกันหลังจบรีวิวด้านข้างถัดมานะฮะก็จะเป็นปกติฮะมีบันไดข้างนะฮะเหยียบขึ้นรถนะฮะเห็นไหมฮะประตูล่างก็จะมีคำว่าไทเทเนียมก็คือตัวนี้จะเป็นตัว 4x4 อยู่แล้วนะฮะ แก้มก็เขียนว่า biturbo นะครับตัวนี้ ที่กระจกมองข้างก็จะมีกล้องมองรอบคัน 360 องศานะครับก็มีกันสาดประตูให้นะครับอันนี้ก็มาปกติเลยนะฮะแหลกหลังคาก็มากับตัวรถก็เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับด้านหลังถัดมาเนี่ยเห็นไหมฮะก็จะมีคิ้วขนาด 4.5 นิ้วอะฮะ 4.5 นิ้วนะครับจะเป็นสีดำนะฮะดำเงาล้อที่บอกไปก็คือ 20 กับ 20 มาแล้วเราเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะฮะด้านหลังจะเป็นสเกิร์ตนะฮะในตัวของชุด Victor นะครับตัวนี้ เป็นสเกิร์ตชุด Victor แล้วมีท่อหลอก2ใบหรือ 2 ข้างนะฮะ2ใบหรือ 2 ข้างมาตัวรถมาตัวชุดสเกิร์ตอยู่แล้วนะฮะเห็นไหมฮะจะมีตำแหน่งเขียนว่า Victor ข้างบนเนี่ย นะฮะตรงฝากระโปรงด้านท้ายนะฮะ ไฟเนี่ย ไฟท้ายเป็น LED นะครับไฟท้ายเป็น LED และอย่างตัวหนังสือคำว่า Everest เนี่ยนะครับอันเนี้ยเราใส่ไฟ LED คือลูกค้าท่านอยากได้ อักษรโลโก้ คำว่า Everest เนี่ยเป็นแบบ LED สีขาวสีแดงก็จัดให้เรียบร้อยนะครับเปลี่ยนให้ใส่ให้เรียบร้อยนะครับคือรอบคันโดยรวมเนี่ยผมว่าตัวนี้ก็หล่อนะฮะ คันนี้ค่อนข้างหล่อพอสมควรเพราะลูกค้าเปลี่ยนล้อ 20 กับ 20 และอีกอย่างหนึ่งคือเลือกขนาดไซส์ยางอ่ะ มันเป็น 275 แล้วก็ไม่ออฟเซ็ตไม่ลบไม่บวกนะฮะมันจะพอดีเลย นะครับไม่ต้องเพิ่มอะไรเลยครับผมว่ากำลังสวยในส่วนตัวมองว่ากำลังสวยเลยนะครับนี่คือรอบคันนะครับที่เป็นตัว Ford Everest ตัว Titanium Plus นะครับตัว 4x4 ตัวนี้เป็น biturbo นะครับพี่เอกที่พี่เอกเรียนไว้นะฮะเดี๋ยวผมให้น้องตากล้องผมมาแพนรอบคันแล้วกันครับว่ามีอะไรชุดแต่งอะไรได้ อะไรบ้างนะครับที่แต่งไปนะครับและประการสำคัญโปรโมชั่น ช่วงนี้ค่อนข้างดีนะครับไม่ต้องรอฮะ เพราะปลายเดือนมอเตอร์โชว์พี่เอกบอกตรงฮะไม่ต้องรอฮะจัดให้เลยฮะตอนนี้ก็จัดให้เลยอยู่แล้วฮะนะครับเห็นไหมครับรอบคันค่อนข้างสวยพอสมควรทีเดียวหรือสวยมากก็ได้หรือลูกค้าท่านมีสตุ้งสตางค์หน่อยก็ไปสร้างพิมพ์นิยมต่อก็ได้เช่น ที่บอกคือเศรษฐีดูไบฮะโหลดลงมาอะไรมานั่นก็คือ เป็นค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมของลูกค้าอยู่แล้วนะครับที่เอกเรียนอย่างนี้เห็นไหมครับอันเนี้ย โดดเด่นเลยจริงๆก็คือเรื่องของตัว ล้อขนาด 20 นิ้วที่มีลายนะครับเป็นเวทวิวนะครับแล้วก็เปลี่ยนซีรีส์ยางเป็น 275 ตัวนี้จะเป็น 4 วิวนะฮะอย่างอื่น โดยทั่วไปลูกค้าท่านอาจจะเคยเห็นอยู่แล้วปกติเช่นเบ้ารองมือจับกันศาสตร์ประตูชุดแต่ง Victor ผมคิดว่าลูกค้าท่านหลายๆท่านหรือลูกค้าเอกหลายๆคนน่ะน่าจะพอรับทราบอยู่แล้วว่าอยากได้ลายแต่งอะไรก็สามารถที่พูดคุยสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับช่องเอกมีโปรทุกเดือนยังไงอ่ะเอกฝากเรียนครับ รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวจะทิ้งไว้ในช่องอยู่แล้วในคำอธิบายนะครับก่อนที่เราจะ จบ ชุดรีวิวชุดนี้พี่เอกรบกวนนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเอกมีโปรทุกเดือนเมื่อมีกระดิ่งแจ้งเตือนได้รู้ว่าอ๋อพี่เอกแม่งรีวิวอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับยังไงสอบถามพูดคุยได้ฮะติชมรับชมได้นะครับยังไงพี่เอกขออนุญาตนะ ฝากขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่ซื้อรถกับพี่เอก ติชมในช่องมาเช่นเดียวกันโปรโมชั่นต่างๆสอบถามพูดคุยได้ครับยังไงพี่เอกฝากครับ ช่องเอกมีโปรทุกเดือนครับพี่เอกครับลีนวัฒน์โรจนวิภาสฟอร์ดเอลิสครับสาขารัตนาธิเบศร์ครับผมยังไงพี่เอกขออนุญาตกราบสวัสดีครับผมสวัสดีครับ